เค นี่มันอะไรอ่ะ คลิกไป โอเค แล้ว นี่ก็คือคิงคง โอ้ อุ้ย ชื่ออะไรวะ เอ้ย ใคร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 มันจะได้ใคร เดี๋ยวปืนมาแล้วเดี๋ยวปืนมาแล้ว อุ้ย ได้ใคร เอ้า อะไรอะ อะไรอะ โอเค ไอ้เจ้าตรงนี้ทำไมมามา ว้าวปิดประตูปิดประตูมามาเร็วมามาเร็วอุ้ยกูไปยิงกูไปยิงเอ้ย เออเอ้ยมันออกมาแล้ว เออใหญ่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  ยิงตูดตอนนี้เขาต้องยิงตูดอยู่ โอเค ไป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  โอ้มันเดินวน โอเค เฮ้ยเฮ้ย โอ๊ะโอ๊ะอือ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  ไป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 จู่โจมจู่โจม โอ้ my god ตาย <laughs> กินปูไทยแก้เหนื่อย เอ้เพื่อนเดี๋ยวเราจะเข้าดูอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยประตูปิดอยู่ใช่ไหมโอเคจริงด้วยประตูปิดอยู่ ใครอยากคิดที่จะไปเปิดประตูนี้เชียวนะ โอเค โอเค ไม่มา อืมไม่มา โอเคทุกคนปรากฏว่ามันไม่ปรากฏตัวออกมาสักทีหนึ่ง นะ อืม ไม่ใช่เดินเข้าเข้าประตูไปไอ้ นั่นมันศูนย์ศูนย์เข้าเปิดประตูไว้ ตายกันเลย แต่ตอนนี้ก็เหลือแค่เซเลทีที่เรายังแล้วก็เหลืออีกตัวอื่นๆอีกมากตัวนี้ก็ยัง เอ้ยตัวนั้นยังไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แต่เราไปหา เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม กันเลยดีกว่า ถ้าจะไม่ผิดมันอยู่ตรงนู่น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  ถ้าตัวไหนเป็นตัวที่แบบโคตรอันตรายมันจะขึ้นสีแดงที่แบบปกติก็คือไม่ไม่ค่อยอันตรายก็จะเป็นแบบนี้ ตัวไหนที่ไม่อันตรายเลยก็จะเป็น สี สีก็จะเป็นสีเขียวเนาะมันจะไม่ทำร้ายเรา ตรงนี้ก็ ฮะ เราไม่ควรเข้าไป โอ้โห ไม่ตรงภาพอ่ะ โอเค เอา เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ล่ะ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว วาย เอา เฮ้ยมาแล้ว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 วาย อือหือ หือ เว้ยเฮ้ยมันมา เฮ้ยมันมาแล้ว โห นี่ก็คือ เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ดัน ดันเข้าไป เว้ย อุ้ย โอ้โห ตาย อะไรอีกเนี่ย โห